ค่ะนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการกดเครื่องคิดเลขนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะหาค่าความต้านทานรวมเนี่ย ในตัวอย่างที่เราได้ศึกษากันมาในเรื่องของวงจรขนานนั้น ยกตัวอย่างเช่นเราจะหาค่า Rt ซึ่ง Rt มีค่าเท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วน สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกเศษหนึ่งส่วน หนึ่งพันห้าร้อย บวกเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยวงเล็บปิดเนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก โอห์ม ซึ่งเราหาออกมาแล้วเนี่ยวิธีการกดทำอย่างไรครูบอกแล้วว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกด หนึ่ง หารด้วย นะคะ หนึ่ง หารด้วย นี่หารด้วย วงเล็บ สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เราจะต้องการกด ตรงนี้เราต้องการกดเศษหนึ่งส่วนสี่ร้อยเจ็ดสิบ กดยังไงคะ ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชิป x ยกกำลังหนึ่ง นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชิป x ยกกำลังหนึ่งเนี่ย หมายความว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ร้อยเจ็ดสิบ กดอย่างไรอ้าวเรามาดู เครื่องคิดเลขเนี่ยทั่วไปของการใช้งานแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าฟังก์ชันมันอยู่บนปุ่ม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะใช้ x ยกกำลังสองเนี่ย ฟังก์ชันอยู่บนปุ่ม แต่ถ้าหากว่าครูต้องการจะใช้ x ยกกำลังลบหนึ่ง นี่คือ x ยกกำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอยู่นอกปุ่มแล้วมันเป็นสีส้ม เห็นไหมคะ ที่ตัวเครื่องคิดเลขเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ x ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นฟังก์ชันที่อยู่นอกปุ่ม แล้วก็เป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นสีส้มทั้งหลาย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกด shift บางเครื่องมันเป็น shift บางเครื่องมันเป็น สอง เอ็น ดี เอฟ ความหมายเดียวกันก็คือ shift นะคะ กด shift แล้วถึงจะกดปุ่มหมายเลขสอง ซึ่งก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน x ยกกำลังลบหนึ่ง ค่ะ เพราะนั้นครูก็เอามากดตามนี้เลยนะคะ อันนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ shift x ยกกำลังลบหนึ่งได้ หนึ่งส่วนสี่ร้อยเจ็ดสิบ บวก บวก กดบวกค่ะ แล้วก็ หนึ่งส่วนหนึ่งพันห้าร้อย ก็กด หนึ่งพันห้าร้อย shift x ยกกำลังลบหนึ่ง อันนี้คือ หนึ่งส่วนหนึ่งพันห้าร้อย มาจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ก็ หนึ่งร้อย shift x ยกกำลังลบหนึ่ง เสร็จแล้วตามด้วยวงเล็บปิดค่ะ วงเล็บปิด แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะได้คำตอบที่เราต้องการคือ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก โอห์มค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะหาค่า Rt ซึ่ง Rt ของเรามีค่าเท่ากับ square root วงเล็บ พี ที คูณกับ Rt แทนค่าเข้าไปแล้วมันเป็นตามนี้ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะกด เนื่องจากเครื่องคิดเลขของครูเนี่ยนะคะ ครูจะใช้ square root เพราะนั้น square root ของครูเนี่ยเห็นไหมคะที่ปลายปากกาเนี่ย square root ของครูเนี่ยมันอยู่นอกปุ่ม บนปุ่มมันเขียนว่า x ยกกำลังสอง แต่เราไม่ได้ต้องการใช้ฟังก์ชัน x ยกกำลังสอง เราต้องการใช้ฟังก์ชัน square root ซึ่งฟังก์ชัน square root ของเราเนี่ยมันเป็นสีส้ม เมื่อมันเป็นสีส้มปุ๊บ เราก็ต้องกด สอง เอ็น ดี เอฟ หรือบางเครื่องอาจจะใช้คำว่า shift นะคะ เพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันที่อยู่นอกปุ่มที่เป็นสีส้มเหมือนกับสีปุ่มเนี่ยนะคะ อะค่ะครูก็จะกด shift ครูก็จะกด shift นะคะ เพื่อที่จะเรียกฟังก์ชันถอด square root เนี่ย shift แล้วก็ square root นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย วงเล็บค่ะ วงเล็บ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดหก คูณกับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็เท่ากับก็จะได้คำตอบที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าหากว่าเรากดแล้วเราไม่ได้ใส่วงเล็บเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงนะคะ ว่าค่ามันจะเหมือนเดิมไหมที่เราต้องการ กับคือตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำตอบอยู่ว่า ถ้ากดตามขั้นตอนแล้วคำตอบของเราเนี่ย อี ที ของเราเนี่ยมันจะได้ ห้าสิบ โวลต์ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่วงเล็บ มันจะได้ ห้าสิบ โวลต์ไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ครูเริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นครูก็กด square root ก่อนค่ะ ก่อนจะกด square root เนื่องจากเป็นอยู่นอกปุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็กด shift ค่ะ กด shift เครื่องหมายสัญลักษณ์ สอง เอ็น ดี เอฟ ขึ้นแล้ว แสดงว่าเรากด shift เรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะ กด square root ค่ะ square root ขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นครูก็กด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดหก ค่ะ ครูก็กด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดหก สาม กดผิด กดปุ่ม delete สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดหก นะคะ ครูกด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปดหก คูณกับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหก นะคะ อันนี้ครูกดแบบไม่ใส่วงเล็บ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยครูกดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ กดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ได้ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สี่สองเก้าเก้าเก้าห้า นะคะ เห็นไหมคะ คำตอบมันจะไม่ตรงกับที่เราได้มา ซึ่งคำตอบที่อยู่บนหน้าจอของเครื่องคิดเลขขณะนี้เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องต้องกดแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะสำหรับนักเรียนเครื่องไหนที่กดแล้วคำตอบไม่ตรงกับตัวอย่างที่ครูได้อธิบายไปนั้น มีปัญหาเรื่องการกดเครื่องคิดเลขก็ทักแชทมานะคะ ถามในกลุ่มนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่ครูตอบแล้วเขาก็จะได้รับรู้ด้วยกันค่ะ